เฮ้ย เดี๋ยวนี่อยู่ในอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมิติมังกร นั่นมันมังกรนี่นะ แต่อึดมากมากใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อน เอาลูกระเบิดมาหาปลาไหลไปกิน เบิดตายไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็จบเกมแล้วสินะ เกมแล้ว งั้นทำไม กลับบ้านดีกว่า เอาทำไมมันไม่มีไข่วะ ช่างมันเถอะ